โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ เย้ ก็สำหรับ part ที่ ห้า ผมก็จะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ เพื่อที่จะเอา เอ็น พี ซี กลับมาที่ เอ่อ บ้านตรงนี้นะครับ ก็จะเอามาไว้ใกล้ๆบ้านตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันอยู่ไกลมากตรงนู้นนะครับ แล้วก็ระหว่างไปด้วยผมก็จะขอลงไปขุดเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลงไปขุดเพชรก่อน แล้วก็ขุด obsidian ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยละ นั่นตรงนู้นนะครับ มีเพชรอยู่นะครับ เดี๋ยวขอไปขุดเพชรก่อนก็แล้วกันนะครับ เอ่อ ด้านนี้ไม่มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาขุดเพชรด้านนี้ก่อน อ่า ผมก็ได้ enchant ที่ขุดเพชรที่เรียบร้อยนะ เป็น Fortune สามนะครับ ดูซิว่าจะได้เพชรมาทั้งหมดกี่เม็ดนะครับ อ่า จึ๊บ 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 โอเคนะครับ ก่อนนะ อ่า ได้มา สิบเก้า เม็ดนะครับ แล้วก็เหล็กตรงนี้ เดี๋ยวค่อยขุดทีหลังก็แล้วกัน เดี๋ยวมาขุดเพชรตรงนี้อีกนะครับ นี่ โอ้โห เจอโคตรเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอขุดมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ยี่สิบแปด แล้ว โอเค สามสิบเอ็ด ตอนนี้ผมมีเพชร สามสิบเอ็ด เม็ดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูทางอื่นบ้างนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่า อ่า เจอเพชรตรงไหนบ้าง เอ่อ โอเค ด้านนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองลงมาดูด้านล่างตรงนี้แป๊บหนึ่ง อืม โอเค ด้านนี้มีหนึ่ง ด้านนี้มีเพชรอยู่นะครับ นี่ ตรงนี้ ขุดมาให้หมดเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ ตอนนี้ก็มี สี่สิบเจ็ด เม็ดแล้วนะครับ อ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้งนะครับ โอเค น่าจะไม่มีแล้วนะครับ น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับ โอเค ด้านนั้นไม่มี อ่ะ ทีนี้ก็ขึ้นไปด้านบนได้แล้วนะครับ อ่า โอเค เก็บหินไปก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปด้านบนผมก็ต้อง อ่า หาแหล่งลาวาแป๊บนึงนะครับ เพื่อที่จะขุดออบซิเดียนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอขุด obsidian ก่อนก็แล้วกันนะครับ สักสิบก้อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ขุด obsidian มาเป็นที่เรียบร้อยละ สิบก้อนนะครับ โอเคประมาณนี้ เพื่อที่จะทำประตูนะ ไปกลับได้ง่ายขึ้นนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลย กลับขึ้นไปด้านบนก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาด้านบนที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวขอเก็บ เอ่อ เก็บหินพวกนี้ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็เพชรผมก็จะเอามาคราฟเป็นชุดเกราะนะครับ มาเริ่มจากคราฟหมวกก่อนเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็เสื้อนะครับ อ่ะ กางเกง โอเค แล้วก็รองเท้า อ่ะ แค่นี้ก็ครบชุดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ผมก็เหลือเพชรอยู่ สี่สิบสอง เม็ด ก็เก็บไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ชุดเกราะ อ่า เหล็กเก่าตรงนี้ก็ถอดทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวหาที่ทิ้ง อืม เก็บไว้ในกล่องก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ไฟแช็กด้วย ขอไฟแช็ก ไฟแช็ก โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มออกเดินทางนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลยเก็บลืมนะครับ เอ่อ สมุด สมุดจด นี่ ตรงนี้สมุดจดของผม เย้ย เดี๋ยวก่อน โอเคนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นพิกัด อ่า หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะทำประตูเนเธอร์ไปโผล่ที่พิกัดตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวขอหารอะไร อ่า หารพิกัดแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ อ่า คำนวณพิกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาไปสร้างใน อ่า เนเธอร์นะครับ สร้างประตูในเนเธอร์ ตรงพิกัดตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เอ่อ โอเค เดี๋ยวเข้าไปในเนเธอร์กันเลยนะครับ นี่ obsidian ผมก็เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยละ อ่ะ เข้าไปกันเลยนะครับ เอ่อ อาหารแค่นี้น่าจะพออยู่มั้งนะครับ อ่ะ โอเค ชึบ โอเค เข้ามาถึงใน Nether เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลยขอเปิดพิกัดแป๊บ อ่ะ ผมต้องไปลบ สองร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Z ก็จะอยู่ที่ สิบหก นะครับ โอเค ลบ สองร้อย แล้วก็ Z อื้อหือ งั้นก็เอา Y Z ก่อนแล้วกันไปทางนี้นะครับ ขุด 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 อ่ะ ชึบ มาทางนี้ โอเค ก็จะค่อยๆมานะครับ แล้วจะไปยังไงต่อครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ชึบ ตอนนี้ลบเจ็ดแล้ว น่าจะอีกนิดนึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวขอขุดบล็อกดีกว่า ขอขุดบล็อกแป๊บนึง อ่ะ นี่ โอเค บล็อกแค่นี้น่าจะพออยู่นะครับ ไปที่ เอ่อ แซด สิบหก อ่า แซด สิบหก วางบล็อกไปเลยนะครับ เปิด เอฟ สาม ด้วย โอเค นี่ ก็ค่อยๆต่อบล็อกมานะครับ โอเค ก็จะถึงแล้ว สิบหก ก็จะประมาณตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ อ่ะ สิบหก ตรงนี้แล้วก็จะไปที่ลบสองร้อยหกสิบเก้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลบสองร้อย โอเค ก็จะตรงไปด้านนี้นะครับ ชึบ ค่อยๆต่อมา ทำทางให้มันกว้างๆด้วย อ่ะ โอเค แล้วก็เริ่มขุดไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ขุดไปขุดมา รู้สึกว่าจะเจอปราสาทเนเธอร์อีกอันตรงนี้นะครับ ปราสาท Nether Fortress อีกอันตรงนี้ แล้วก็ใกล้กว่าที่หาคราวก่อนด้วย อือหือ อ่ะ แต่ก็ไว้ค่อยสำรวจทีหลังก็แล้วกันตรงนี้นะครับ น่าจะที่ใหม่แน่นอน ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องจะต้องตรงไปทางนู้นนะครับ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวก่อน Wither Wither ลุกไหนมา โอเค หึ เดี๋ยวก่อนนะ มันที่ใหม่หรือที่เก่าเนี่ย โอ้โห แป๊บหนึ่ง อืม ผมลงมาตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย เกือบตกลงไปแล้ว ก่อนขอทำทางตรงนี้ให้มันดีๆแป๊บนึง อ่ะ นับ อ่า part ที่แล้วที่ผมตามหา อ่า ปราสาทเนเธอร์นะครับ ผมก็ต่อลงมาตรงนี้ แต่ แต่ไม่เห็น ไม่เห็นปราสาทเนเธอร์ตรงนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย งงมาก ไม่เห็นได้ไง อื้อหือ แต่ช่างมันก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ไปที่พิกัดของเรากันดีกว่า นี่ ลบสองร้อยหกสิบเก้านะครับ ตอนนี้ เอ่อ น่าจะ มาทางนี้นะครับ โอเค น่าจะมาทางนี้นะครับ อ่ะ หาทางขึ้นทางลงแป๊บนึง โอเค ลบสองร้อยหกสิบเก้า ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณตรงนี้ แล้วก็ แซด สิบหก นะครับ ชึบ ชึบ ขุดไปก่อน ขุด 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 อืม โอเค แซด สิบหก โอเค น่าจะ ตรงนี้เลยนะครับ ต้องสร้างประตูตรงนี้แล้ว อ่ะ ขอขุดหลุมแล้วก็วาง เอ่อ ออบซิเดียน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง ปึ๊บ โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยละ แล้วก็ขยายตรงนี้นิดนึง อ่ะ แล้วก็ไฟแช็กเอาออกมา จุดไปเลยนะครับ มาดูซิว่าเราจะไปโผล่ด้านบนหรือว่าใต้ดินนะครับ ชึบ อืม โอเค บนหลังคาบ้านเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดด้วย ต้องขอนอนก่อน ขอ ขอแย่งเตียงแป๊บ ขอนอนแป๊บนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องย้าย เอ็น พี ซี พวกนี้ไปที่บ้านของเรานะ ผมจะเอาแค่สองตัวพอนะครับ สองตัวก็พอละ เดี๋ยวค่อยไปผสมพันธุ์ตรงนู้นเอา แล้วก็ฟางตรงนี้ก็เก็บไปด้วยนะครับ ขอเลยก็แล้วกันนะครับ ฟางตรงนี้ โอเค งั้นก็เริ่ม เริ่มทำ อ่า เริ่มทำการขนย้ายนะครับ ชึบ มานี่ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ ทำทางขึ้นแป๊บหนึ่ง ชึบ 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 โอเค มานี่เลย มา เอาตัวไหนก็ได้มาก่อน เริ่มทำการขนย้ายนะครับ โอเค หืม โอเค ดันออกไป ดันออกไป เอ๊ะ เกะกะ เกะกะ โอเค ขากลับนี่แหละจะอันตรายหรือเปล่า ค่อยๆ ค่อยๆ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะได้ยินเสียงตัวที่มัน เอ่อ นั่นไง สองตัวตรงนั้น ขอจัดการก่อนก็แล้วกัน นี่ มานี่ มานี่ โอ้ย ตี ตีแรง ตีแรงเหมือนกัน แล้วก็ เอะ อะ อะ อ้าว เอ็น พี ซี หาย เดี๋ยว เดี๋ยว หายไปไหน เอ่อ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี อื้อหือ ขึ้นมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมเสียงแก๊สมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ เย้ย จะไปยังไงครับเนี่ย เฮ้ย แก๊สตัวนี้ไปไกลๆ ไม่ได้เอาธนูมาด้วยอะดิ เออ โอเค ตรงนี้ เดินมาได้อยู่ โอเค วิ่งไป วิ่งไปเลย รีบรีบวิ่ง เอ้ย อึ๊บ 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 อ่า ชึบ รีบวิ่ง รีบวิ่ง โอเค ไม่เห็นเรานะครับ อ่ะ ตรงนี้ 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 ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ โอเค ถือว่าปลอดภัยอยู่นะครับ อ่า มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเอา เอ็น พี ซี ไว้ไว้ตรงไหนดีเนี่ย ก่อนอื่น เอ่อ น่าจะต้องขุดหลุมให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อน หรือไม่ก็ เอ่อ อืม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาขัง ขังไว้ เอ่อ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอคำ เอ่อ ทำรั้วแป๊บหนึ่งนะครับ ขอทำรั้วแป๊บหนึ่ง นี่ มีรั้วอยู่ โอเค ไม้ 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 โอเค แล้วก็ อ่ะ วางแบบนี้นะครับ ชึบ ชึบ โอเค ขอขัง เอ็น พี ซี ไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ จะขังไว้ตรงนี้ก่อน ไม่ให้มันไปไหนนะครับ มานี่เลย มานี่ ออกมานี่ ชึบ อย่าเดินไปไหน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็เหลืออีกตัวสุดท้ายในการขนย้าย เอ็น พี ซี กลับมาให้ปลอดภัยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อน ชึบ เก็บ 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 โอเค ประมาณนี้ เก็บไปให้หมด อ่ะ ทีนี้ก็กลับไปหมู่บ้านที่เดิมเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึง อ่า ที่บ้านที่เรียบร้อยละ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็เอาขังไว้ที่เดียวกันก่อนนะครับ นี่ โอ้โห แล้วก็เริ่มใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ มานี่เลย มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ก่อน โอเค อ่ะ แล้วก็ อืม รู้สึกว่าอยากเอนซานชุดเกราะนะครับ โอเค ขอเอนซานชุดเกราะแป๊บนึง ตรงนี้ ถอดชุดเกราะออกมาก่อน อ่ะ เอาเสื้อก่อนก็แล้วกัน อืม โอเค แล้วก็หมวก อืม กางเกง โอเค ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ให้มัน เอ่อ ทนทานขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่ะ โอ้โห มืดพอดีเลยนะครับ เก็บของ เก็บของ อ่ะ โอเค เก็บไฟแช็กไปด้วยนะครับ แล้วก็นอนไปเลยนะครับ เอาละครับผม คลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น่าจะต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เอ็น พี ซี พวกนี้นะครับ ผมก็น่าจะต้องไป อ่า เพิ่ม อ่า ประชากรนอกรอบเอาก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกัน โอเค บ๊ายบาย